โครงการ Creative Young Designers
Creative Young Designer ซึ่งทางคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ทำร่วมกับไทยเบฟอยู่ในเวลานี้นะครับ เรานำเอานักศึกษาลงไปร่วมทำงานกับชาวบ้านที่บ้านไทรงามจังหวัดสระแก้วเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีมากเป็นมิติของการศึกษาที่ผมคิดว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เมื่อเราได้แนวคิดของเด็กเจนใหม่เข้าไปเติมเนี่ยเป็นการต่อยอดต้นทุนที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถนำไปขับเคลื่อนเศรษฐกิจในชุมชนต่อไปได้
เราก็ได้เข้ามาร่วมกับโครงการผ้าขาวม้าท้องถิ่นหัตถศิลป์ไทยในปีแรกคุณลินดาลาลาเลิฟเขาได้เอาผ้าไปออกแบบ แล้วทีนี้ก็ได้ไปไกลถึงญี่ปุ่นค่ะ ไอซ่าได้สนับสนุนด้านการศึกษาให้นวลได้มาสืบทอดการทอผ้าให้กับน้องๆ โจทย์ที่ให้ก็คือทำยังไงที่จะให้ผ้าขาวม้าเราเนี่ยเป็นผ้าขาวม้าโมเดิร์นใส่แล้วมีจุดเด่นดูแพงค่ะ อันนี้จะเป็นการช่วยเหลือชุมชนได้มากที่สุด
สิ่งที่ชุมชนต้องการเนี่ยคือเรื่องของลายผ้านักศึกษาในสาขาออกแบบพัสราภรณ์ลงไปทำงานกับชาวบ้าน แล้วก็ได้ออกมาเป็นแบบลายผ้ากว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ลาย แล้วก็คืนให้กับชุมชน
จากที่พี่นนท์นะครับให้โจทย์มาเนี่ยนับได้ว่าท้าทายพวกเรามากเลยนะครับ เป็นการได้ลองทำสิ่งใหม่ๆนะครับ ซึ่งสามารถนำไปต่อยอดสู่งานของเราได้ ขอขอบคุณที่ให้โอกาสดีๆกับพวกเราครับ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน